สุราษฎร์ธานีมีอยู่2วัดนะคะเอาวัดแรกกันก่อนชื่อว่าวัดเดิมเจ้าอยู่ที่ชัยยาสุราษฎร์ธานีชาวบ้านร้องเรียนบอกว่าพระเพี้ยนค่ะ พระเพี้ยนและพระเสพยาอ้าวเพื่อพิสูจน์ความเป็นธรรมก็ต้องไปวัดนี้ตรวจฉี่พระทุกรูปทั้งหมด7รูปม่วงอยู่1รูปค่ะ ม่วงอยู่1รูปนะคะแล้วพากันค้นกุฏิไปเจอยาไอซ์1ถุงอุปกรณ์การเสพก็เลยนำพระรูปนั้นให้เจ้าอาวาสสึกทันทีค่ะเสพยามีความผิดนะคะถ้าฐานผู้เสพก็ไปบำบัดซะนะคะแต่ถ้ามากกว่านั้นก็ติดคุกค่ะ แล้วก็มีอีกคนนึงที่เจอในวัดชื่อว่าวสินบุญประเสริฐอายุ 28 อยู่ระหว่างคุมประพฤติเรื่องยาเสพติดด้วยนะ วัดแรกเจอ1รูปไปต่ออีกวัดหนึ่งค่ะตรวจฉี่พระ10รูป พระ10รูปอยู่ที่วัดเววนะค่ะ นะคะปกติทุกรูปแหละแต่ว่ามีอยู่1รูปท่าทีแปลกๆชื่อว่าพระเสรีอยู่แสงอายุ30 ปี แปลกยังไง อ้างว่าฉี่ไม่ออกค่ะทำยังไงก็ฉี่ไม่ออก โอ้ ไม่ออกอ่ะคือไม่รู้ว่าอั้นเก่งหรือยังไงไม่ยอมฉี่ค่ะ ก็ค้นในกุฏิไม่เจอยาเสพติดนะคะเจออุปกรณ์เสพไอซ์แต่ไม่เจอยาไอซ์นี่อุปกรณ์ก็เลยนิมนต์เจ้าอาวาสทำการสึกให้กับพระที่ฉี่ไม่ออกค่ะ
อืม
ก็ยินยอมแหละแล้วก็สมัครใจที่จะสึกเห็นบอกว่าสุดท้ายก็สารภาพว่าติดยาจริงๆก็นำตัวไปบำบัด
หลักฐานมันคากุฏิอยู่ด้วยเนาะ
ใช่
<laughs> ฉี่ม่วงกันไปนะครับ
ค่ะ